สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมากินข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำยาไก่เด้อค่ะนี่เบิ่งจ้ะ กะเฮ็ดมาเรียบร้อย กะเอา เส้นผมอีกแล้วค่ะโอ้ย ไปค่ะ ผักนอกค่ะ แซ่บอะกระเทียม พริก ถุงพริกขี้หนู หืมใส่ได้ล่ะ ก็สิกินอันนี้เนาะ หัวหอม หนูมักหัวหอม หอมแขกค่ะ แกะก่อนค่ะมากินกับขนมจีนค่ะ ไว้จน อันนี้กินอยู่มุมหลังบ้านจ้ะมุมหลังคอนโด <laughs> บ่แม่นหลังบ้านหลังคอนโดจ้ะ ทักทายค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วค่ะ ก็สิมากินขนมจีนมากินแบบ มากินมื้อแล้วค่ะ แซ่บค่ะหนูมากินกับหอม หอมใหญ่ๆอ่ะ หอมแขก ใส่กับผักอันนี้ ผักขา ยัดเข้าเลยบ่เทื่อนี้ กินสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะใส่มือนี่แหละค่ะ ตีนไก่ มักกินผักเด้อค่ะเนาะ ผักบ่มีหลายมื้อนี้มีส่ำนี้ เห็นถั่วพูไปไสล่ะ ถั่วพู เหลือเหลือตั้งแต่หลายมื้อแล้วจ้ะ กินผู้เดียวก็แซ่บแล้วค่ะขนมจีนกินยามไหนแซ่บยามนั้น มาเลยค่ะมาแซ่บๆนำกัน ไหนอยากกินข้าวกันเนาะจ้ะ ตีนไก่ไปแหนสุดท้ายเนาะ มาแขนสุดท้ายค่ะตีนไก่ แซ่บค่ะ น้ำยาเหลือ เฮ็ดไว้หลายมื้อเลยค่ะใส่ตู้เย็นไว้ เฮ็ดไว้ตั้งแต่ สองมื้อที่แล้ว แล้วก็เอาใส่ไว้ในตู้เย็นจ้ะเพราะว่าเฮาอยู่คอนโด กินหยังต้องประหยัดอยู่นี่ซื้อกินเบิดทุกอย่างค่ะบ่แม่นอยู่บ้านเฮา ยามเฮ็ดเหลือก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่จนมันแข็ง ก็มาอุ่นเอาค่ะ ก็กินได้คือเก่าค่ะแซ่บแซ่บคือเก่า จังมันเหลือหลายแฟนบ่ค่อยกินนำค่ะ มือก็สิเลอะๆหน่อย ก็เฮากินผู้เดียวเนาะค่ะบ่เป็นหยัง แฟน นั่งอยู่ข้างใน กินข้าวแล้ว มาอัดข้างนอกค่ะ เพิ่นมักเบิ่งโทรทัศน์เสียงดัง ก็จะเห็นตีนให้เบิ่งเด้อค่ะ ตีนไก่สามตีน ผักนอกผักใบบัวบก มุมหลังบ้านไว้ค่ะนั่นก็สิเป็นคอนโดคนอื่นค่ะ หล่นอื่น มุมหลังบ้าน แซ่บแล้วค่ะ สดกันมาเพื่อน ลูกชิ้น อืม แซ่บ ขั้นตอนสุดท้ายแห่นตีนโชว์ค่ะ <laughs> แซ่บค่ะตีนส้มเปื่อยๆ ไว้เหมือนว่าอุ่นมัน แห้งอุ่นแห้งเปื่อย หล่อนง่ายนะ ใส่ถ้วยเก่าเขาไม่ต้องล้ามาเขากินผู้เดียว มันจะอิ่มหรอก หน้านี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกค่ะมันก็อยู่ซื่อๆ เศรษฐกิจจังซี่ โควิดก็เป็นใกล้สิหาย ฝรั่งก็บ่มาเที่ยวเลย เงียบคือปราสาทนี่ค่ะ บ่ว่าอยู่ไส แห้งเปื่อยแห้งแซ่บตีนไก่ อืมเลยขอโทษค่ะ อืม ตีนพุทธะ แซ่บ เบิดเด้อค่ะ อร่อยอร่อย อิ่ม กินน้ำก่อนเด้อค่ะ แซ่บค่ะ เบิดแล้วค่ะ กล้องก็สิมืดๆน้องถ่ายอยู่หลังบ้านมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวค่ะ กินของเก่าค่ะเฮ็ดให้แฟนกิน <laughs> แฟนนั่งอยู่ทางในค่ะนั่งเบิ่งก็เลย <laughs> ยิ้มใส่เพิ่น คนมักหัวเราะเวลาอัดคลิป อร่อยอร่อยค่ะ ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ซับสไครบ์ให้หนูในเด้อค่าใบมะกรูดใส่น้ำได้หลายค่ะหนูยังบ่มีคนติดตามด้วยค่ะหนูยังมือใหม่อยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับ